สวัสดีครับ สวัสดีอีกหนึ่งรอบนะฮะ ก็ต้องพูดตรงๆว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมต้องรวมขุนพล
รวมพลรวมพล
อ๋อ เหมือนกัน
เดี๋ยวนะเมื่อกี้ใครสั่งให้ปล่อยออกมาครับสวัสดีครับทุกคนอย่างเป็นทางการอีกรอบนะฮะ
เอา
ก็
อ่ะเฮ้ยอย่า
ผม
อ่ะรวมพลรวมพลต้องทำอะไรบ้าง
รวมพล
สำหรับพี่สำหรับพี่
เมื่อกี้คือการรวมพลไหมที่เราทำไปใช่ไหมก็คือ
การเสิร์ฟค่ะ
เสิร์ฟเป็นเหมือนสัมมนาย่อยๆป่ะใช่ไหมหรือเปล่า
จากเจนเซ่นค่ะ
รวมรวมในพล
อ๋อรวมพลกับนายพล
รวมอ๋อรวมพลกับนายพล
อ่า
เดี๋ยวขอจับนักข่าวก่อนได้ป่ะเขินมากเลยอะไรจ๊ะคุกคาม
ปิดปากแล้วเนี่ย
คุกคามสื่อ ใช่ อ่าก็คือการรวมพลก็อันนี้เป็นครั้งแรกของเราสองคนที่ปกติก็จะมีพี่ไมค์พี่อโปมาอยู่ด้วยแต่
ครับ รุ่นพี่ในวงการนะ
เป็นรุ่นพี่ใช่
มาสอนเรา
ตอนนั้นก็เลยเออเรารู้สึกสบายแต่ครั้งเนี้ยมันมีแค่เรา
อืม
สองคนเราก็เลยทำตัวไม่ค่อยถูก
ใช่ครับพี่ยังไม่รู้เลยว่าการรวมพลต้องทำอะไรบ้าง
อ๋อ จะมีเราและนายเสมอ
มันตกเฟรมค่ะ
ไหนสอนหน่อยสิว่ารวมพลต้องทำอะไรบ้าง
เมื่อสามวันที่แล้วออกงานรัวๆเลยสามวันเป็นยังไงบ้าง
ก็
หล่อมาก
ตื่นตาตื่นใจดีครับ
ตื่นตาตื่นใจ
เหมือนเหมือนได้เข้าวงการใหม่อีกรอบหนึ่ง
เอามาได้เข้าอ่าทำไมถึงคิดว่าแบบนั้นน่ะ
คือเดินเดินไปไหนทุกคนก็ไหว้หมดเลยอะ
อ๋อไหว้เราเพราะว่าเราเป็นเด็กใหม่ที่เข้ามา
เป็นเด็กใหม่เป็นเด็กใหม่ใช่เป็นเด็กใหม่งงมากทำไมทุกคนถึงไหว้เรา
อ่า
ประสบการณ์สิบแปดปี
เฮ้ยยูโร นายหายไปไหนมาอาทิตย์หนึ่งปกติชวนพี่ออกทำไมทำไมอาทิตย์นี้ไม่ชวน
ไม่ผมไปไปไปทำงาน
ไปทำงาน
ใช่ครับไปทำงานเพิ่งกลับมาเมื่อวานเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ไปอีก
ส่งส่งรูปมาอวดอยู่เนี่ยไปน้ำตกไปไปทะเล
ใช่อ่ะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็ไปใช่ใช่เราถ้านั่งอย่างนี้จะน่าเกลียดไหมอ่าไม่ห้ามอ่าโอเค
ไม่ได้นะ
เพราะฉะนั้นเออพี่พี่ยืนไว้เพื่อแบบคอยดูแลมวลมวลพลของพี่
ครับครับ ยืนเถอะอยู่เป็นเพื่อนพี่เถอะ
ทำไมอ่ะ
พี่พี่เขิน
อ่ะ
ครับ
ยังไงต่อดีเรา
อ่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวพี่มารีขออนุญาตช่วยเข้าคำถามดีกว่านะคะวันนี้มาเจอแฟนๆครั้งแรกรู้สึกยังไงกันบ้างคะ
ได้ครับ เดี๋ยวผมเป็นทางการได้กว่าพี่พี่เลย
พี่
character ผมผมเนี่ยอ่านหนังสือวันละแปดร้อยสิบห้าเล่ม
เก่งมาก
ข้อมูลผมเยอะในหัวผมมีแต่แบบศัพท์ที่แบบศัพท์นักวิชาการ
อ่ะสาธิตให้ดูหน่อย
yellow แล้วก็ก็วันนี้รู้สึกก็ ตั้งใจแหละตั้งใจเพราะว่ามีมีครั้งแรกเนาะครั้งแรกที่เราจะมีโอกาสได้มาเจอกับพี่ๆน้องๆแล้วก็
มาหมี
แม่แม่ ครับผมก็ก็ ตั้งใจมาแล้วก็ขอบคุณมากๆที่ทุกคนก็เสียสละเวลามาเพราะว่าตอนนี้มันคือต้องยอมรับว่ามันต้องตื่นเช้ามากๆสำหรับวันนี้
ครับ
นะฮะก็ยังมาก็ดีใจมากๆมาตีห้า
ยูโรตื่นยังครับ ตีห้าเลยเหรอ
ตื่นตีสี่
ฮะ
มาแต่งหน้าก่อน
อันนี้เราต้องเชื่อใช่ไหม
อ๋อ เดี๋ยวนะ เขานัดเที่ยงนะ
ไม่ใช่เก้าเก้าโมงต้องลงทะเบียน
อ๋อ โอเคโอเค
ใช่แต่ตีห้าตีสี่นี้ไม่น่า
แต่งหน้าค่ะ
ตื่นมาแต่งหน้า
ตีสาม
แต่น้องหน้าม่วงผมเชื่อผมเชื่อ
อันนี้น่าจะตีสอง
เชื่อว่าตื่นเช้ามาก ต้องเคลือบ
วันนี้ก็ดีใจมากๆครับผมสำหรับการที่ได้มาเจอทุกคนในวันนี้ในตอนเวลาเที่ยงตรงนะครับถึงแม้ว่าจะเลทประมาณห้านาทีขออภัยด้วยครับผมเพราะว่าพี่สิงห์ก็
ครับยูโรเข้าห้องน้ำครับ
เฮ้ยของพี่อะไรเข้าห้องน้ำอ่ะ
ครับ
ครับผม
อ่ะโอเค เราพูดถึงความรู้สึกกันไปแล้ว มาพูดถึงสำหรับเดี๋ยวค่ำคืนนี้ดีกว่า เพราะว่าคืนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามีปาร์ตี้กันด้วยใช่ไหมคะ ถามทั้งสองคนเลยดีกว่านี่ น่าจะ ใส่สุดกันแน่นอนคืนนี้ทั้งสองคนใส่สุดกันเบอร์ไหนกันบ้างคะ
วีคที่ผ่านมา
อืม
สอง weekend ที่ผ่านมานี่ ยังเรียกว่าสุดยัง
ยัง ยัง
ยังไม่สุดอีกเหรอ
เต้น B-boy ค่ะเต้น B-boy
ให้ผมเต้น B-boy เลยเหรอ
เออใช่ใช่ใช่ท่านี้ท่านี้คืนนี้พี่ต้องทำนะ
ท่าไงท่าไง
มันเป็นท่าเหมือนวิดพื้นใช่ป่ะแล้วก็
อ๋อวิดพื้นป่ะ
ใช่
อ่าอ่า
ผมเห็นพี่แล้วผมรู้สึกว่าผมประทับใจท่านี้มากผมอยากเห็นกับตาเนื้อของตัวเอง
พี่เคยทำให้นายดูเหรอ
ไม่เคยผมเห็นในคลิปวิดีโอ
พี่เคยออกรายการ
อ๋อ
ใช่ท่านี้คืนนี้ต้องต้องมี
ไม่อยาก อันนั้นมันก็
ท่านั้นไม่ขนาดไม่เป็นไรเอาแบบท่าวีคที่แล้วอ่ะมันคือท่าอะไรวะพี่
ไฟช็อต
เออว่ะเอาจริงว่าท่าเนี้ยไม่ได้เตรียมมาก่อนนะ แบบอยู่ดีๆก็ทำแบบมันมาจากไหนก็ไม่รู้อะ
น้องบามทำ
ไฟช็อตไฟช็อตนะไฟช็อต แต่แบบเกรงใจชุดมากเลย
แล้วทำไมพี่ไม่ช่วยพี่ทำตามเนี่ย
พี่ชอบพี่ชอบพี่สนุก พี่ enjoy มาก อีกรอบเหรอ
ขอดู
อีกรอบคืนนี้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 
รอคืนนี้รอคืนนี้รอคืนนี้ นะครับรอคืนนี้
คืนนี้วันนี้ก็ดู อี พี episode เจ็ด นะ
รสชาติของอี
ครับ
พี เจ็ดค่ะ
คืนนี้สนุกคืนนี้มันคืนนี้เห็นพี่ปอนแจ้งว่า เนื้อหาเยอะมาก
เจ้มจนจริง คือลึก
เยอะมากอาจจะประมาณสามชั่วโมงไหวไหม
ห้าเลยขอห้าเลย
ฮะขอห้าเลย
คือผมบอกผมอยากบอกให้ทุกคนเตรียมตัวแล้วกันคืนนี้ จริงๆนะเตรียมตัวจริงเตรียมตัวเตรียมใจ
เตรียมตัวมีความสุขเตรียมตัวฟินเตรียมตัว happy
มีความสุข เพราะมันเข้มข้นจริง อี พี นี้
เตรียมตัวจิ้น
ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าไหม
ฮะ
อี พี นี้เข้มข้น
ผ้าเช็ดหน้าไหม
เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับเนี่ยไม่ไหวแล้วครับ อะไรนะ นรันเนี่ยไหวตลอดคนเนี้ย
ไหวสบายมากนะฮะ
คนนี้เขาฟิตคนนี้เขาฟิต
แล้วเลิกกันจริงไหมเนี่ย
ฮะคบกันตอนไหนอะ
ไปบอกเขาสิ
คือทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้นะฮะเวลาสามทุ่มตรงพวกท่านจะอยู่ตรงนี้กันไหมฮะ
อยู่
อ่ะสายหัวนี่คือทำไมไม่อยู่อ่ะ แม่ไม่ให้มา
แม่ไม่ให้มา จริงเหรอ
แล้วตอนสามทุ่มต้องกลับบ้านใช่ไหม อ๋อกลับไปดูใน วี ที วี เนาะ บอกแม่ว่าอ่านหนังสืออ๋อออกออกมาอ่านหนังสือตอนเช้า
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ เออนี่อย่าลืมอย่าลืมล็อกห้องนะเดี๋ยวแม่มาเช็ค
ที่ห้องสมุด
ล็อกห้องด้วย
นี่ห้องสมุดข้างหลัง
อะไรนะครับ
อ้าวที่อ๋ออ๋อ มาอ่านหนังสือที่ห้องสมุดข้างหลังนี้
อ๋อ
โอเค
ห้องห้องสมุดนี้เข้าได้แล้วออกยากนะครับ บอกไว้ก่อน
ใครไม่ออกกันแน่ ใครไม่ออกกันแน่
เออใครไม่ออกกันแน่
ใครอะใครงานเนี้ย
อ่ะยังไงต่อดีนะ ผมก็ครั้งแรกนะอาจจะไม่ได้ผิวไหวเหมือนสายน้ำสักเท่าไหร่นะครับ
ทำอะไรก็น่ารักค่ะน่ารักอยู่แล้ว
ไหนสอนหน่อยสิว่าต้องทำอะไรบ้างอะ
น่ารักอยู่แล้ว
ฮะ
อะไรนะ
ทำอะไรกันน่ารักจิ้มแก้ม
ยืนก็น่ารัก
จิ้มแก้ม
แป๋วมานี่มาอะไร
แป๊วแป๊ว
ไม่ข้างล่างไอ้ตัวน้อยๆมันอ่านว่าอะไรอ่ะ นี้อยู่นี่ลูกอ่าโอเค
แป๋ว
แป๊ว
ชื่อแป๋ว
แป๋ว
แป๋ว
ตาแป๋ว
เออ
ไม่เรียกเขาว่าแป๋ว
ตาแป๋ว แป๋วตาแป๋ว
ทำไมอ่ะแป๋ว
ตาแป๋ว ยูโรทำตาแป๋ว
แป๋วนี่แป๋ว
ใครมีแต่แว่นมานี่มา
แป๋วเชื่อพี่
เออ แว่นมานี่มา
แป๋วมานี่มา
อยากรู้เลยทำไมเรียกเขาว่าแป๋วอะ
ตาเขาแป๋ว
ตาแป๋วอ๋อตาแป๋ว
ตาแป๋วเฮ้ยเหมือนคุณครูเลยอะเหมือนคุณครูถามอยากรู้จังเลยว่าทำไมถึงเรียกเขาตาแป๋ว
เดี๋ยวนี้แป๋ว ยิ้มแล้วแบบโลกสดใสตายิ้มแบบน่ารักจริง
อ่ะโอเค
พี่พูด